นี่เพื่อนๆ เขาเรียกปลาอะไรนะผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับผม ไซส์4 นิ้วนะผม กำลังสวย ดึงเบ็ด แรงมากนะผมแรงมากปลาชนิดนี้นะ เอารู้สึกจะติดแล้วนะเพื่อนๆติดแล้วนะติดแล้วนะ เดี๋ยวผมกันทำการอันนี้ก่อนดึงก่อน ได้แล้วครับเพื่อนๆ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะผม เป็นปลาขาวครับปลาขาว นี่ครับเพื่อนๆ ตัวไซส์สวยเลยครับผม เดี๋ยวถือว่าเราปล่อยก็แล้วกันเนาะเพราะมันไม่ได้ใหญ่มากนะ โอ้โห แรงมากแรงมาก เดี๋ยวเราปล่อยไปก่อนนะผมเพราะว่ามัน ตัวไม่ได้ใหญ่มากครับผม นี่ครับผมปล่อยเลยนะ เพราะไซส์มันประมาณ4 นิ้วแล้วผม ปล่อยไปก่อน ได้2 ตัวแล้วไซส์นี้ครับ เอาไปกินตัวหนึ่งละ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะผม เหยื่อผมวันนี้ก็เป็นอาหารนะผม ปลาเนานะผม